สวัสดีครับวันนี้พามาดูผลงานการปักเสื้อของร้านเราอีกนะครับสำหรับวันนี้เป็นงานปักเสื้อของคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านนะครับ สำหรับงานนี้ก็จะเป็น กองทุนหมู่บ้านบ้านหมาบโอนตำบลเขาบายศรีอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจอยากปักสกรีนเสื้อก็สั่งกับเราได้นะครับ โดยสามารถเปลี่ยนโลโก้ของลูกค้าเองก็ได้นะครับ ว่าจะให้ปักเป็นโลโก้อะไรดีก็ส่งแบบมาสอบถามเราได้นะครับ ทางร้านจะส่งแบบให้ดูก่อนทุกครั้งก่อนปักจริงนะครับ นี่นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นเสื้อสีเทานะครับ เป็นเนื้อผ้าโปโลผ้าใส่สบายนะครับ ก็ปักโลโก้ที่หน้าอกด้านซ้ายนะครับ เป็นกองทุนหมู่บ้านนะครับสำหรับหมู่บ้านใดนะครับ สนใจอยากจะทำเสื้อกองทุนหมู่บ้านหรือเสื้ออื่นๆ ก็ส่งแบบมาสอบถามได้นะครับ รับรองราคาไม่แพงแน่นอนนะครับ นี่นะครับ